สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็ ยามเย็นครับผม ก็ พาท่านผู้ชมมาสำรวจสวนมะพร้าวหน่อยครับผม นี่ <laughs> มีไอเดียใหม่เกิดขึ้นครับผม ตะไคร้ครับตะไคร้ปลูกไว้กันดินพัง ครับ ก็เราไม่มีหญ้าแฝก แล้วก็ ใช้ตะไคร้เนี่ยฮะแทนครับผม ตะไคร้ ปลูกไว้แล้วก็ เป็นแนวกัน ดินพังด้วยแล้วก็ เดี๋ยวถ้าตะไคร้งามก็สามารถตัดตะไคร้ไป ขายได้ครับผม ครับ วาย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 เอาเรือมารถ เอาเรือ ก็เดี๋ยวจะให้น้ำตะไคร้เพราะว่าข้างบนนี้ ปล่อยน้ำมะพร้าวไปแล้ว ปล่อยให้น้ำมะพร้าวไปแล้ว เพราะว่าตะไคร้เนี่ย เวลา ให้ผลผลิตก็ไม่นานเท่าไหร่ไม่กี่เดือนอันนี้คือเราปลูกเป็นแนวตกแต่งแล้วก็ แนวตกแต่งแล้วก็เป็นแนวแบบ กันดินไปด้วยได้ประโยชน์2ทาง3ทางเลยครับผม1ตกแต่งให้สวย เพราะว่าไม่งั้นหญ้าจะขึ้นแทนที่เราจะเอาดอกไม้มาปลูกเราก็เอา ตะไคร้มาปลูกแทนครับผม พอตะไคร้มาปลูกเสร็จแล้วก็พอตะไคร้โตก็ตัดขายได้อีกครับผม ครับ ก็เลย ลงตัวที่ตัวนี้แหละ ครับเพราะว่า <laughs> มองดูแล้วก็เอ๊ะจะเอาอะไรดีนะ ปรากฏว่าตะไคร้นี่แหละครับ ก็ให้มีความสวยงามด้วยแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วย พอถึงเวลานั้นราคาก็น่าจะ ไม่ขี้เหร่อยู่ครับผม10 บาท15 บาทต่อกิโลก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับผม บางช่วงอาจจะแพงกว่านั้นด้วยซ้ำไป ครับ เป็นแนวยาวไปนู่นครับผมสองฝั่งเลย ก็ปลูกวันละนิดละหน่อยครับผมนี่ก็ <laughs> ได้ไปหน่อยนึงเดี๋ยวรอบหน้าอีกรอบนู้นโอ้กว่าจะทั่วก็น่าจะเยอะอยู่ใช่ครับ วายทำไมไม่เอาเรือมาลดวาย วายทำไมไม่เอาเรือมาลด มึงลงไปในน้ำเลย ลงไป เออ ก็ลอยคอไปเลยสิ เออ กระบวยนะมันช้า กว่ามึงจะตักรถได้ ลองดู ลองดู มีขยะก็เอาขึ้นมามั่งขยะน่ะ พวกขยะที่อยู่ในน้ำเอาขึ้นมาหน่อย เออ พวกขวดพวกอะไรน่ะ เอาขึ้นมา นั่นน่ะ วางไว้ตรงกอมะพร้าวนั่นแหละ เออ ไป ไป รดน้ำมันหน่อย เดี๋ยวจะได้นั่น ทีนี้หญ้ามันก็จะไม่ขึ้นแล้ว เราก็ไม่ต้องนั่นแล้ว เดี๋ยวจะขุดตรงนี้หน่อย ปลูกให้เป็นแนวไปเลย ก็ระบบน้ำใช้เครื่องฮอนด้าเนี่ยฮะ ปั๊มขึ้นไปนู่น ยาวไปด้านนู้น <laughs> บรรยากาศยามเย็นๆ ครับผม ก็วาดหวังไว้ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของ <laughs> บ้านเราแถวๆ นี้แหละ ใกล้ๆ เมืองลพบุรีเรา ไม่รู้จะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับผม สำหรับเกษตรเชิงท่องเที่ยวครับผม ก็รอดูกันต่อไปครับ <laughs> จะมาให้อาหารเป็ดก็ได้นะ ให้อาหารปลาก็ได้ครับ มองเป็ดว่ายน้ำก็เพลินดีเหมือนกันครับผม ก็เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาอัปเดตวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอยู่เรื่อยๆ ครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณแฟนเพจที่ติดตามนะครับผม ก็ว่างจากไร่มันก็มาสวนมะพร้าวครับ เพราะว่าช่วงนี้นาก็ยังไม่ได้ลง ก็เลยรอไปก่อนครับผม มาให้อาหารปลามั่ง ให้อาหารเป็ดไก่มั่งครับ ก็ <laughs> มองดูบรรยากาศโดยรอบๆ ครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งคงจะสวยกว่านี้ครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณแฟนเพจทุกๆ ท่านที่ติดตามครับผม โอกาสหน้าจะมาอัปเดตวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีก สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ